สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ ใกล้จะถึงเทศกาล Halloween อีกแล้ว ใครที่กำลังมองหาเมนูขนมค่ะ แต่ว่าไม่อยากทำยุ่งยาก แล้วก็อยากให้เป็นเมนูขนมน่ารักน่ารักสำหรับเด็กๆ หรือว่าให้เด็กๆมาช่วยกันทำด้วยแล้ว แล้วก็เมนูนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้อุปกรณ์ไม่มาก เตาอบก็ไม่ต้องใช้ค่ะ ตู้เย็นก็ไม่ต้องแช่ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่มีในบ้าน ใช้ขนมที่มีอยู่ในบ้านนะคะ มาลองทำดู และเมนูนี้นะคะ ก็มีชื่อว่าคุกกี้ Bat Pop ค่ะ Bat ที่แปลว่าค้างคาวนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่าส่วนผสมของเมนูนี้มีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเมนูคุกกี้ Bat Pop กันเลยค่ะ ตัวแรกเราก็จะต้องมีอุปกรณ์ก่อนที่จะเป็นไม้ป๊อปของเรา เป็นไม้ไอติมค่ะ จะเป็นแบบเล็กแบบนี้หรือแบบอันไซส์ธรรมดาก็ได้ค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นอันใหญ่ๆก็ได้ค่ะ ตัวต่อไปเป็น คุกกี้บิสกิตรสช็อกโกแลตค่ะ แบบนี้เลยไม่ต้องเอาครีมออกค่ะ แล้วก็เป็นดาร์กช็อกโกแลตกับไวท์ช็อกโกแลตค่ะ เดี๋ยวจะมาตกแต่งหน้าตากันให้เป็นรูปค้างคาวน่ารักเลยทีเดียว ส่วนผสมเราครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกของการทำคุกกี้ Bat Pop กันเลยค่ะ เราจะเอาตัวคุกกี้ค่ะ ตัวคุกกี้รสช็อกโกแลตบิสกิตแบบนี้ค่ะ มาเอา เปิดฝาออกค่ะด้านหนึ่ง แล้วเราก็จะใช้ไม้ค่ะ ใครใช้เป็นไม้ไอติมแบบนี้แบบเล็กแบบใหญ่หรือว่าใช้เป็นไม้เค้กป๊อปก็ได้ค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปในครีมอย่างนี้ นี่ค่ะ แล้วก็กดกดครีมนิดหนึ่ง ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ปุ๊บ เราก็จะมาเอาอันต่อไปค่ะ เอาออกเหมือนกัน แล้วก็หักครึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะหักครึ่ง ปุ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ติดเป็นปีกค่ะ ปุ๊บ ที่เป็นปีกเล็กข้างใหญ่ข้าง <laughs> ก็ต้องหักให้เท่าๆกันค่ะ อย่างนี้ แล้วก็เอาฝาค่ะมาประกบลง แล้วก็กดลงไปให้แน่นๆเลยค่ะ อันนี้เราก็ สามารถแทรกอันนี้ลงไปได้อย่างนี้ แค่นี้เองค่ะ ง่ายไหมคะ ก็จะได้เป็น แบท ค้างคาวแบบนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราทำอันต่อไปให้ดู ง่ายมากๆค่ะ อันนี้ก็ไว้นี่ก่อน เอา อันแรกออกก่อนค่ะ เอาฝาแรกออก เอาไม้ค่ะ เสียบลงไป ปุ๊บ กดกด ให้ไม้อยู่ค่ะ ปุ๊บ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาฝา อีกอันนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาครีมออก เราก็จะหักครึ่งค่ะ ปุ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ อันนี้แตกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอาอันใหม่ เสียบลงไปเลย แล้วก็หักอันใหม่ ปุ๊บ อ่าอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เสียบลงไปเลย อย่างนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ แล้วเรากด แล้วก็กดให้แน่น คราวนี้เราเคลียร์อันนี้ก่อน กดให้แน่นแล้วเราก็ จับปีกให้มันแบบแข็งแรงอีกนิดนึงค่ะ อย่างนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวที่สอง เดี๋ยวจะทำหลายๆตัวเลยแล้วเดี๋ยวเรามาเติมตาเติมปากเติมเขี้ยวกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำตัวค้างคาวของเราไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้หลายตัวเลยแล้วเดี๋ยวเรามาทำตากันค่ะ โบก็เอาไวท์ช็อกโกแลตค่ะ ไปละลายในไมโครเวฟ ยี่สิบ วินาที สองรอบก็ละลายหมดแล้วค่ะ เราก็มาบีบ ไว้บนกระดาษรองอบหรือว่าบนจานหรืออะไรก็ได้ค่ะ บีบไว้แบบนี้ บีบไว้เป็นวงกลมจุดๆแบบนี้ค่ะ เป็นตาขาว ตาเล็กตาใหญ่ได้หมดเลย ทีนี้ก็บีบไปหมดให้หมดเลย บีบไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ นาทีนึงก็น่าจะเซตตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวมาทำตาดำต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวไวท์ช็อกโกแลตค่ะ ที่บีบไว้เมื่อกี้แช่ตู้เย็นแข็งแล้วค่ะ โบก็แกะออกมาแล้วก็กลับด้านขึ้นมาค่ะ กลับด้านมันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ตาดำกัน เป็นจุดๆค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ จะได้ตา ค้างคาว โอเคค่ะ อย่างนี้ก็จะพักไว้หรือไปแช่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ อีกทีหนึ่งนาทีหนึ่งให้ตัวช็อกโกแลตสีดำเนี่ยแข็ง แล้วก็เดี๋ยวมาประกอบร่างกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวลูกตาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดลูกตากันที่ตัวค้างคาวหรือตัวแบทของเราเอามาคู่หนึ่ง ตาอย่างนี้ แล้วก็ ใช้ตัวช็อกโกแลตค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตเมื่อกี้ ปึ๊บ บีบไว้แล้วก็แปะลงมาเลยค่ะ บีบลงไปค่ะ เหมือนใช้เป็นกาว เป็นตัวเชื่อมปุ๊บ อ่าเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยว เราพักไว้อย่างนี้ แล้วทำตัวต่อไป มาเลย ขอลูกตาสองตา นะคะ บีบมาเลย แล้วก็แปะ ปุ๊บ แล้วก็แปะค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนให้เขาเซ็ตตัวก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกตาจะหลุดออกมา ปุ๊บ อ่า ก็แปะเลย ตัวนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูนี้ค่ะ ตัว ค้างคาวน่ารักไหมคะ แล้วก็บางตัวเนี่ยจะมีเขี้ยวด้วย ถ้าเห็นเนี่ยโบแอบเอาตัวอัลมอนด์ค่ะไปเจอมาอัลมอนด์หั่นสไลด์ที่อยู่ในครัว มาแปะให้ดูเป็นเขี้ยวเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีกค่ะ และสำหรับเมนูนี้นะคะ ง่ายมากๆขนาดนี้ชวนเด็กๆมาทำกันได้ค่ะสำหรับ Halloween นี้ ขอให้มีความสุขกับ Halloween ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากทำก็สามารถเข้าไปดูสูตรอัตราส่วนผสมค่ะ ได้ในเว็บไซต์ของเรา food travel dot t v ค่ะสำหรับวันนี้โบแล้วก็ค้างคาวน้อยหลายๆตัวเนี่ยต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย